สำหรับใครที่รอคอยแฟนเก่าสำหรับใครที่ทำ no contact สำหรับใครที่อยากได้คนรักกลับมา แต่สุดท้ายแกมีคำถามนี้อยู่ในหัวตลอดเวลาว่า เขาจะกลับมาไหมคะ เขาจะกลับมาใช่ไหมคะ no contact ไปเขาจะกลับมาใช่ไหมคะถ้าหนูเปลี่ยนตัวเองเป็น best version ที่ดีแล้วเขาจะกลับมาใช่ไหมคะ ชัดๆ ตรงนี้เลย ไม่กลับ ไม่กลับ เพราะว่าแกยังโหยหาเขาเขาอยู่ บล็อกเขาดีไหมคะ บล็อกไม่บล็อกไม่สำคัญสำคัญที่แกจำเขาได้ไหม บล็อกไม่บล็อกไม่สำคัญสำคัญที่แกลืมเขาได้ไหม ลืมเขาออกจากสารระบบแกได้ไหมทำไมอย่างนั้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่แกจดจ่ออยู่กับคำว่าเขาจะกลับมาใช่ไหม แปลว่าแกใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกโหยหาและขาดแคลน แกใช้ชีวิตด้วยการให้เขาเป็น center เป็นจักรวาลของชีวิตแก แกทำตัวลุกขึ้นมาเป็น best version ของตัวเองเพื่อให้เขากลับมาหาแก มันก็จะกลายเป็นทำแบบนี้เพื่อให้ได้มีเขาอยู่ในชีวิตอยู่ดี พลังงานเหล่านั้นมันจะเป็นพลังงานที่ผลักเขาออก มันไม่ใช่พลังงานที่ดึงเข้า วิธีคือ แกต้องลืมเขาไปจากสารระบบของแก ที่สำคัญคือยิ่งแกพัฒนาตัวเองเพื่อเป็น best version แล้วให้เขากลับมาเสียดายแก แล้วให้เขากลับมาเข้ามาในชีวิตแก วันหนึ่งแกเป็น best version แล้วแล้วก็แกใช้ชีวิตด้วยความโหยหาขาดแคลนแล้วเขาไม่กลับมา แกจะทิ้งตัว แกจะไม่ลุกขึ้นมาเป็น best version เพราะมันไม่ทำให้เขากลับมา ทีเนี้ยแล้วจะทำยังไง มันมันจะเป็นคำที่พี่ที่ฉันเคยใช้คำว่า call back energy call back energy คือการดึงตัวเองกลับมา การดึงโฟกัสทั้งหมดของตัวเองกลับมา การกลับมาโฟกัสชีวิตของตัวเองว่า วันนี้ฉันจะต้องทำอะไรให้กับตัวเอง ส่องกระจกทุกวันถามตัวเองซิว่าฉันจะทำอะไรให้แกมีความสุข มีอะไรในชีวิตที่ฉันยังไม่ได้ทำแล้วลุกขึ้นไปทำมันทันที ส่วนเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจแวบคิดถึงเขาให้กลับมาที่ตัวเองให้เร็วที่สุด คิดถึงเขาส่งความรู้สึกดีๆ แล้วก็โยนมันออกไปในอากาศ เขาจะรับรู้ได้หรือรับรู้ไม่ได้ เป็นเรื่องของเขา เขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา เป็นเรื่องของเขา เป็นเรื่องวันพรุ่งนี้ วันนี้คือวันที่สำคัญที่สุด คือวันที่แกควรอยู่กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำถามว่าเขาจะกลับมาใช่ไหม เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ อะไรยังไง ให้มันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ หน้าที่ของแกวันนี้สำคัญที่สุดคือโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง